สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้ทุกคน FC เก่า FC ใหม่ มื้อนี้พาพี่น้องมาเข้าป่าในบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ฝนตกรินแฉะๆ อยู่มื้อคืนเนาะ มื้อคืนเนาะ
สองสามมื้อ สี่ห้ามื้อมาแล้วล่ะ บ่แม่นสองสามมื้อดอกครับ ข้าวก็เกี่ยวบ่ได้ หมู่เพิ่นเกี่ยวตากไว้ก็บ่ได้เก็บ ถืกฝนซุมื้อ
ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าเกี่ยวข้าวเนาะ
แม่น
แต่ฝนก็ตกมาห้ำ
ฝนก็ตกมา
เกี่ยวข้าว
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนละครับ
แม่น
สู้ๆ ชีวิตชาวนา
ไป ไปเนาะ
มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าลุยสิหมานอันใดครับ ไปลุยนำกันเลยครับ
ไปจ้า
มาพ้อเห็ดข้าวแป้งแล้วครับ กำลังงามเลย
กำลังแกงเลยแหละ
หม่องนี้สี่ห้าหกดอกครับ ดอกกำลังงาม กำลังพอแกงเลยครับ
แข็งปึกเลย
ดอกของกินแตก ต้องคุณสองดอกครับ
นี่เฒ่าเอาบ่ได้ดอก ช่วงนี้ก็ช่วงหน้ากฐินนำเนาะ เก็บแบบเงียบๆ เห็ดข้าวแป้งแกงแซ่บ ดอกหนึ่ง ออกก่อน ไข่กำลังขึ้น ที่จะเพิ่นออกห่างๆ
มาพ้อเห็ดกะด้างอีกแล้วครับ
มาพ้อก็ต้องเอา
โอ้ย นี่แค่ให้มันขึ้นสุดง่าเนาะ
เออ
เอ้ย
งามคัก แต่ว่าซุปแซ่บแซ่บ เพลงเสียงดนตรีเขา เอ้ย ซุปใส่ปลาดุกเด้ ดอกใหญ่ดอกอ้วนซ้ำเนาะ
ลูกนี่ว่าแต่เห็ดไข่ อู้ อุ้ย ดอกบักใหญ่ว่าแต่เห็ดไข่ขาว ข้าวแป้งเด้อครับนี่ ดอกใหญ่คัก อุ้ยดอกว่าไงว่าแต่เห็ดไข่ขาว ข้าวแป้งเด้อครับนี่ ดอกใหญ่คัก เห็ดกระด้างอีกแล้วครับ แก่แล้วเป็นเห็ดกระด้าง เห็ดซุป สำนี้ก็ได้ซุปหนึ่งแหละ เราซับเราได้หลาย เห็ดกระด้าง ดอกทอกระด้ง
เอาไปป่นเอาไปลาบ
ตอนอ่อนมาบ่พอเพิ่น บ่ได้มาซ้ำฮอยเก่านำ เพิ่นออกหลัง หลังจากมื้อนั้นฝนไหล เขามาซ่อมอีก ป่าซุ่มแห้งครับ 2-3 มื้อมีหลุน กุนให้ดินคือสิออกอยู่ ไข่ขาวไข่เขียวข้าวแป้ง
เปียกเนาะ
ปลาเปียกแห้ง ที่เราเก็บสุเถียวคือเป็นเห็ดน้ำหมอก รอบนี้เป็นเห็ดน้ำฝน เพราะฝนมาทันหมด ดินซุ่มแห้งครับ
คนก็ออกบ่ออก
อู้ดอกงามคัก สวยอันตราย กำลังดอกเลย <laughs> มันสีดอกเป็นตาแซ่บคัก หมามุยหมามุย สวยอันตราย
มาหมานละตัวบาด
แดดมือสองมือนี่เพิ่นสิออกโคกอยู่นี่
เนาะ บ่แม่นจูมเพิ่นที่ขึ้นมา กำลังขึ้น
หมู่นี้3ดอกครับ
พู้น
ดอกนี้น่าใหญ่ๆ เอ้ย เอาบ่ได้ดอก สรุปยอดอยู่ข้างนอกครับ พอแล้วมื้อนี้ หมานเกือบเต็มตาอยู่ เทิงเห็ดกะด้าง เห็ดข้าวแป้งก็พอแกงอยู่ครับ กำลังเริ่มออกใหม่ เดี๋ยวมื้อหลังมาตามใหม่ มันบ่ได้ไปทางอื่น สรุปยอดได้ยอดหมานของเฮามื้อนี้ครับ พาพี่น้องมาเลาะ มาพ้อเห็ดข้าวแป้ง เห็ดแนวอื่นพ้อน้อยๆ แล้วก็พ้อเห็ดกะด้างเนาะ
แม่น
ตอนเราเลาะเห็ดบดบ่พ้อเพิ่น มาพ้อตอนเพิ่นเป็นเห็ดกะด้าง <laughs> แต่ก็ยังกินได้คือเก่า เพราะว่าเห็ดตระกูลนี้ลาบได้ซุปได้ครับ บ่มีเฒ่ามีแต่แก่ <laughs> ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ เกือบเต็มกะต่า ทั้งเห็ดกะด้าง ทั้งเห็ดข้าวแป้ง ตัวกำลังออกครับ ฝนเพิ่นก็ซ้ำสองมื้อสามมื้อที่แห้งอยู่ในป่า ซุมื้อมีแต่ริน มื้อนั้นก็แล่นหนีฝน
เพิ่นก็สิเริ่มออกแล้วเนาะ
แต่เห็ดไข่บ่เห็นคือมื้อหนีฝน แสดงว่าถืกฝนเพิ่นสะงัก เดี๋ยวรอแดดสองแดดเพิ่นคือสิออกใหม่ครับ
ก็มาเลาะเบิ่งใหม่เนาะ
แม่น พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกะหยาดมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
กลับบ้านละค่ะ
คลิปนี้ถือว่าหมานเกือบเต็มกะต่าอยู่ครับ
แกงใหญ่พู้นแหล้ว
พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ